การติดตามการเรียนของนักเรียนอนุบาล หนึ่ง บี หน่วยสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ห้องคุณครูอีฟ นางสาว Natni Cha ชัยสุภา หน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต
วิมี ชีวิต
เรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้ได้แก่เรื่อง
อืม
ลักษณะของสิ่งมีชีวิต
มีชีวิต
ลักษณะของสิ่งมีชีวิต
มี
คือ
มีชีวิต
สามารถหายใจได้ กินอาหารได้
มีใจไว้ ไม่ได้
และสามารถเคลื่อนไหวได้ค่ะ
ไม่ไหวได้
ชื่อของสิ่งมีชีวิตได้แก่ มนุษย์ หรือคน เหล่าสัตว์ต่างๆ ได้แก่ สิงโต
สิงโต
ช้าง จระเข้ นก เป็นต้น และอีกหนึ่งสิ่งก็คือ ต้นไม้
ต้นไม้
สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่หายใจได้
อืม
ทานอาหารได้
ได้ได้
และสามารถเคลื่อนไหวได้ค่ะ
ไหน
ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเล่นกันเลย
ให้
ข้อที่หนึ่ง สิ่งไหนมีชีวิตคะ
ชีวิตค่ะ
ระหว่าง
ช้าง
ช้างกับรถยนต์
ช้างช้างช้างค่ะ
เอ๊ะเด็กๆลองคิดดูนะคะ
อืมช้าง
คำตอบก็คือ
คือ ช้า
ช้างนั่นเองค่ะ
ง
ข้อที่สอง
หนู
สิ่งไหนมีชีวิตคะ
ไหนมีชีวิต
ระหว่าง
ตู
ตู้เย็น
้เย็นดาพุธ
กับมนุษย์ หรือว่าคน
มนุษย์
เฉลย มนุษย์นั่นเองค่ะ ช้างนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง สิ่งไหนมีชีวิตคะ
พ่อแม่พ่อแม่
ระหว่าง ตู้เย็น กับมนุษย์ หรือว่าคน
มนุษย์ มนุษย์มนุษย์มนุษย์คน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 
เฉลย มนุษย์นั่นเองค่ะ
คน
ข้อที่สาม สิ่งไหนไม่มีชีวิตคะเด็กๆระหว่างเรือกับต้นไม้
เรือ เรือเรือ
เด็กๆลองคิดดูดีๆนะคะ
เรือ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 
เฉลย เรือค่ะ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย สิ่งไหนไม่มีชีวิตคะเด็กๆ
พัดลม
ระหว่างพัดลม กับยีราฟ
พดงพดง
สิ่งไหนนะไม่มีชีวิต
พดง พด
เฉลยก็คือ
ง
พัดลมค่ะ
ถึงได้ไงวะ
มีชีวิต วิธีการเล่นเกมนะคะ
อันนั้นไม่มีชีวิตก็มีชีวิต
ให้เด็กๆฟังโจทย์จากคุณครูอีฟและตอบคำถามค่ะ
ตอบคำถามครูอีฟนะครับ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมไหม Are you ready?
ถ้าพร้อม แล้ว เราไปเล่นกันเลย ข้อที่หนึ่ง สิ่งไหนมีชีวิตคะ ระหว่างช้างกับรถยนต์
อันไหนมีชีวิตคะ
เอลเฟ
เอ๊ะ
Yes.
เด็กๆลองคิดดูนะคะ
เอลเฟ
Yeah ถูกต้องค่ะ
คำตอบก็คือ ช้างนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง สิ่งไหนมีชีวิตคะ ระหว่างตู้เย็น กับมนุษย์หรือว่าคน
มันหนู
Yes.
เฉลย มนุษย์นั่นเองค่ะ
มนุษย์หรือคน
ข้อที่สาม
มนุษย์กับคน
สิ่งไหนไม่มีชีวิตคะเด็กๆ
Yeah.
ระหว่างเรือกับต้นไม้ เด็กๆลองคิดดูดีๆนะคะ
อันไหนไม่มีชีวิตคะ
เฉลย
บอ
เรือค่ะ
โบ๊ทถูกต้องค่ะ
ข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย สิ่งไหนไม่มีชีวิตคะเด็กๆระหว่าง
ผ้าบอ
เย่พัดลมไม่มีชีวิต
พัดลม กับยีราฟ
มีม้าด้วย
สิ่งไหนนะไม่มีชีวิต
ยีราฟมีชีวิต
เฉลยก็คือ พัดลมค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการได้เรียนรู้และก็เล่นเกม
แต่ ใช่แก
ในหน่วยการเรียนรู้นี้
เรียนอันนี้
เด็กๆสนุกไหมคะ
สนุกไหมครับ
ให้หนู
เด็กๆอย่าลืมเปิดคลิปวิดีโอดูเพื่อทบทวนบ่อยๆนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้คุณครูอีฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไอ้ตัวคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
มือล่ะครับ
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ